บรรยายโดย พระอาจารย์แม่อมิตา อริยญาณธัมโม
คำถามต่อไป คำว่า ผู้พูดไม่รู้ ผู้รู้ไม่พูดผู้ปฏิบัติจึงรู้ ก็คือผู้รู้ไม่พูด อันนี้ก็คือผู้ ที่สำเร็จธรรมผู้ที่รู้เรื่องราวอะไรกันก่อนแล้วถ้าเป็นเรื่องที่จะทำให้เจ็บให้ปวดให้ป่วย ที่จะทำให้วิบากกรรมต่างๆเกิดขึ้น ถึงรู้ก็ไม่พูด อันนี้ก็คือผู้ที่มีปัญญารู้ในทางผิดทางถูกผู้รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางได้ นี่คือรู้ยังไงยังไงก็ไม่พูดถ้าคนจะตายจะเจ็บจะปวดจะป่วยจะมีอันตรายต่อชีวิตผู้อื่นหรือตัวเอง มีสิ่งที่ไม่หลุดพ้นจากบาปจากกรรมจากกิเลสจากบ่วงมารก็จะไม่พูดก็จะนิ่ง ให้มันเป็นสิ่งที่เรา พูดแต่สิ่งที่ดีๆพูดแต่สิ่งที่รู้ดีพูดแต่สิ่งที่เจริญผู้พูดไม่รู้ก็คือผู้ที่ พูดแต่สิ่งที่ เหลวไหลที่ไม่รู้แต่ก็พูดไปด่าเขาว่าเขาอิจฉาเขาปองร้ายเขานี่พูดไม่รู้คือพูดไม่รู้เรื่องจะพูดยังไงยังไงก็พูดไปงั้นแหละจะเขาจะพูดแบบไหนแบบไหนเราก็เถียงเขาอยู่งั้น หาคำที่จะโวยวายอยู่นั่นหาคำที่จะต่อเนื่องอยู่นั่น หาคำที่จะต่อกรอยู่นั่นหาคำที่จะ ใส่ ลูกระเบิดใส่ปืนใส่มีดอยู่นั่น ใส่คุกใส่ตารางนั่นแหละก็จะมีแต่กรรมแต่บาปอยู่ในตัวในใจในกายก็จะพูดไม่รู้สักอย่าง ผู้พูดไม่รู้นี่ ผู้พูดไม่รู้นี่จะไม่รู้สักอย่างพูดงมงายหลงไหลไปตามกิเลสที่มันพาพูดพาไปพากินพาสร้างในสิ่งที่มีตัณหานำพาให้ตัวเองต้อง ไปที่ตกนรกไปที่สรรหาในแบบของผู้ที่ ดับทุกข์ไม่ได้ของคนที่มีกิเลสตัณหาของผู้ที่ไม่ละ บาปนั่นเองอันนี้คือผู้พูดไม่รู้ ผู้รู้ไม่พูดก็คือ ผู้ที่ตรัสรู้แล้วท่านก็ พูดแต่สิ่งที่ดีๆดีๆดีๆออกมานี่ คือสิ่งที่รู้ชั่วท่านจะไม่พูดชั่วท่านจะไม่พูดเอาไม่ดีมาให้ท่านจะไม่พูดกิเลสตัณหาที่มันดับไม่ออกที่จะเอามาให้เรียนให้รู้ในสิ่งที่ ไม่เรียนรู้แล้วดับทิ้งท่านจะไม่พูดท่านจะพูดให้เรียนแล้วก็ดับทิ้งเรียนแล้วก็เอาออกรู้แล้วก็เอาออกรู้แล้วก็เอาหนีรู้แล้วก็ดับอันนี้ท่านจะพูดแต่สิ่งที่รู้แล้วดับได้จะพูดแต่สิ่งที่เจริญพูดแต่สิ่งที่ มีความมีปัญญาธรรมมีปัญญาญาณ มีปัญญาสามารถตรัสรู้สามารถเมตตาค้ำจุนโลกสามารถที่จะเป็นปัญญา หลุดพ้นออกจากกรรมจากบาปได้จะออกจากสิ่งที่ เป็นบาปในการพูดในการที่จะ วุ่นวายหลอกลวงต้มตุ๋นหาสาเหตุที่จะนำทุกข์มาให้ ท่านก็จะ เอาแต่สิ่งที่ดีๆมาบอกทางให้ดับทุกข์ให้ได้ อันนี้ก็เรียกว่าผู้ที่ หลุดพ้นออกจากกรรมจากบาปได้จึงไม่พูดในสิ่งที่ไม่ดีไม่พูดในสิ่งที่ เป็นกิเลส แปลว่าปิดวาจานั่นเองปิดวาจาของผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่สำเร็จคำว่าปิดวาจาเนี่ยคือปิดสิ่งที่ชั่วที่เหลวไหลในผู้ที่เก่งกาจสามารถ ในผู้ที่ปฏิบัติธรรมขั้นสูงได้แล้วนี่ ก็เรียกว่าจะพูดแต่สิ่งที่เจริญ นี่เรียกว่าไม่ได้พูดนะที่พูดดีๆดีๆเรียกว่าไม่ได้พูดเท่าไหร่เพราะว่าท่านพูดคำเดียวก็ให้จบเช่นพุทโธ พุทโธ พุทโธ นี่ก็คือพูดคือภาวนานั่นแหละพุทโธ หรือนินามะปะทะหรือนโมทายะหรือสัมมาระหังหรือ มิมิหรือมะมะหรือนะนะอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นก็จะหาคำภาวนามาเลย เป็นการพูดแต่สิ่งที่ตัวเองกำกับจิตได้ เรียกว่าผู้รู้ไม่พูดคือพูดไม่พูดในสิ่งเหลวไหลไม่พูดในสิ่งชั่ว